โอ้โห ดกมากนะคะต้นนี้ รุ่นเดียวกันหมดใช่ไหมคะลุงจุ๋ม
รุ่นเดียวกันหมดทั้งต้นนะทั้งต้น
มีอยู่แค่รุ่นเดียวนะคะต้นนี้แบบนี้แบบดูแลง่ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้ดูแลง่ายแบบนี้
เห็นแล้วชื่นใจนะคะทุเรียนงามมากๆ เนี่ยนะคะบริเวณสวนก็คือ เดินเล่นได้สบายเลยนะคะตอนเย็นๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะพีทนะคะอยู่ที่สวนทุเรียนลุงจุ๋มนะคะ ลุงจุ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็จะมาอัปเดตทุเรียนที่สวนให้ชมกันนะคะ พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่นะคะลุงจุ๋ม
ก็ไม่ถึง3ขาด3ไร่นิดหน่อย
ค่ะ ปลูกแบบดั้งเดิมก็คือไม่ได้ยกโคกนะคะ
ไม่ได้ยกโคก เพิ่งจะเสริมคนนิดหน่อย
ค่ะ ตอนนี้ทุเรียนอยู่ในช่วงออกผลนะคะอยู่ในช่วงระยะอะไรคะตอนนี้พี่
ตอนนี้ประมาณ35 วัน
ลูกของเขาก็ระยะ35วันนะคะอันนี้แต่งลูกไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ
แต่งครับ อันนี้น่าจะแต่ง เนี่ยรอบ2แล้ว
ค่ะ
รอบ 35 วัน
ช่วงนี้มีการดูแลยังไงบ้างคะ
ก็ต้องฉีดฮอร์โมนใส่ลูกตลอด
ฮอร์โมนลุงจุ๋มใช้เป็นตัวไหนคะ
ก็มีเป็นอะโทนิกมั้งน่าจะเป็นตัวนั้นมั้งเรียกฮอร์โมนได้
ค่ะ
หลายตัวใส่หลายตัวมาก3 ตัว 4 ตัวนั่นไม่รวมยาฆ่าแมลงฆ่าหนอน
ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะถือว่าทำยากไหมคะ
ทำยากมาก <laughs> ติดอยู่ถึงได้ตัดหรือเปล่าเนี่ย อากาศอย่างเงี้ย
ยากมากเลยนะคะ
ยาก
ทุเรียนปีนี้ครบกี่ปีแล้วนะคะลุงจุ๋ม
เนี่ยมิถุนาเนี่ยได้เต็ม7
มิถุนาปีนี้ก็คือ7ปีนะคะ
ครับเต็ม 7 ปี
ส่วนนี้ปลูกระยะห่างเท่าไหร่นะคะ
8 เมตรครับ
8 เมตรนะคะ ปีนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ ทำค่อนข้างจะยากเลยนะคะหลายๆคนเนาะได้ยินเสียงบ่นมานะคะ
เหมือนกันเคยไป เข้าประชุมเคยไปพูดคุยกับเพื่อนชาวสวนด้วยกันบอกทำยากมาก
ค่ะ
อากาศ มันร้อนอ่ะ ร้อน
อากาศร้อนจัดแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันไม่เป็นฤดูใช่ไหมคะ
ใช่ ปีนี้มันร้อนมากเลยตะวันออกนี่มันเหมือนแปรปรวนกว่าทุกปี
ค่ะ อย่างใบช่วงที่ออกผลนี้เราดูแลยังไงบ้างคะ
ก็เนี่ยมันมีอ่อนแซมมาเนี่ยก็ต้องฉีดนี่เร่งให้มันแก่อยู่ แต่มันก็อ่อนทั้งต้นแต่ไม่เยอะ
ค่ะ มีใบอ่อน
แต่ไม่รู้ว่าจะกระทบอีกไหมไม่รู้เนี่ยอย่างด้านหลังเนี่ยต้นหลังเนี่ยมันดูที่อ่อนเต็มทั้งต้นเลยมันมีลูกอยู่2รุ่นต้นนี้ รุ่น60วันกับ30กว่า35วันต้นนั้นมันจะไป60วันแล้ว
ค่ะด้านบนก็จะเป็นรุ่นแรกเลยใช่ไหมคะลุงจุ๋ม
ใช่รุ่นแรกเลย
อายุประมาณ60วันเนาะ
หลัง ครับ
ลูกโตมากแล้วนะคะ อยู่ด้านบนเลยนะคะทำไมเขาไปกระจุกอยู่ด้านบนจังเลยคะ
มันเหมือนดอกรุ่นนั้นจริงๆเราก็ไม่ได้ค่อยเดิน เหมือนมองไม่เห็นส่วนใหญ่เป็นรุ่นนี้จะมียอด ไม่งั้นก็ต้นหลังนั่นจะเป็นทั้งต้นเลย
ค่ะ
รุ่นเดียว
มี2รุ่นนะคะลูกโตๆจะอยู่บนยอดซะส่วนใหญ่เลยด้านล่างก็จะเป็นรุ่น30วันใช่ไหมคะ
30 35เนี่ยประมาณนี้35วัน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะที่มี2รุ่นเนาะ
ครับ จะมีนี่แหละรุ่นนี้บนยอด
ค่ะ ลูกโตๆส่วนมากก็จะไปอยู่ด้านบนเลยนะคะ ลุงจุ๋มคะลูกโตๆเนี่ย เขาจะสุกประมาณเดือนไหนคะ
ก็น่าจะปลายพฤษภา
ปลายพฤษภาเนาะ ส่วนรุ่นหลังล่ะคะ
รุ่นหลังก็ มิถุนากลาง
มิถุนา
ถึงปลาย
ค่ะ ปีนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่ ราคาทุเรียนน่าจะสูงเลยเนาะเพราะว่าทำค่อนข้างยากนะคะ ตอนติดดอกนี่ถือว่าติดเยอะไหมคะ
ตอนดอกเยอะ ตอนดอกต้องแต่งทิ้งเยอะแต่ว่ามันก็มาร่วงตอน
ค่ะ
ระยะหางแย้เยอะ
แล้วช่วงนี้มีร่วงมีหล่นบ้างไหมคะ
ตอนนี้ไม่ร่วงแล้วตอนนี้ปัญหาเรื่องร่วงน้อย
ค่ะ
แต่ก็ ต้องแต่ง
น้ำในสวนลุงจุ๋มใช้น้ำอะไรนะคะรด
น้ำบ่อครับ
น้ำบ่อนะคะ รดด้วยระบบสปริงเกอร์เป็น2หัวเนาะ
สปริงเกอร์2หัวต่อต้น
ค่ะช่วงนี้ให้น้ำกี่นาทีคะ
อันนี้ชั่วโมงหนึ่ง
ให้เป็นชั่วโมงเลยใช่ไหมคะ
ชั่วโมง น้ำมันไกลไงมันเทียบกับ ไอ้สวนที่ก็น้ำอยู่กับสวนเลยไม่ได้
ค่ะ
น้ำเราชั่วโมงอาจจะเท่าเขาประมาณ40นาที
ด้วยระยะที่ไกลนะคะก็คือดึง
ครับดันมาไกลก็แรงขับออกก็จะน้อยกว่าเขา
ค่ะ ดึงมาจากบ่อนะคะ
มันจะมีใกล้ๆเคียงๆกันแหละแบบนี้แทบทุกต้น จะมีรุ่นนี้กับรุ่นเนี่ยนี่ก็มี รุ่นแรกๆอยู่ ก็ จะสอยทิ้งก็เสียดายเผื่อมันอยู่ได้
รุ่นแรกก็คือมีน้อยนะคะ
ครับมีน้อย
ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดว่ารุ่นไหนที่มีน้อยเขาก็จะเหมือน
จะสอยทิ้ง
สอยทิ้งหรือไม่เขาก็จะร่วงไหมคะ
ร่วงถ้ามีน้อยมีแต่เนี่ยมันโอกาสมันคงจะไม่ร่วงแล้วมันคงจะอยู่ได้
ค่ะ รุ่นแรกก็จะโตประมาณนี้แล้วเนาะ
นั่นแหละประมาณนั้นมัน60 วันก็ประมาณนี้
60 วันนะคะ
แต่ก็ถือว่า ยัง มองเห็นเยอะอะนะตอนเนี้ยนะถือว่าอยู่ได้อยู่
ค่ะ ถ้าอย่างแบบ อายุประมาณนี้แล้ว
ก็ยัง
การ
มีร่วงอีก
อ๋อยังมีร่วง
ก็ประมาณใหญ่กว่านี้
ค่ะ
รุ่นระยะ จาก40 วันไปถึง60เนี่ยมันจะมีร่วงอีก แต่มันยังอยู่ขั้นตอนแต่งอีก2 ครั้งอ่ะเนี่ยมันไว้หมดนี้ไม่ไหวแล้ว
ถ้าเกิดว่าเอาไว้เยอะๆต้นเขาก็จะโทรม
มันจะโทรมครับปีต่อไปมันจะฟื้นยาก ถ้าเรา คือบำรุงยังไงมันก็ไม่ไหวต้องเอาน้อยกว่านี้
หญ้านี่ลุงจุ๋มตัดเอาใช่ไหมคะ
ตัด <laughs> เช้านี้เองหญ้าจะส่วนใหญ่แล้วจะไม่ให้ยาวเลย
ค่ะแต่ก่อนบริเวณนี้เป็นสวน
มันเป็นสวนผสมจริงๆอันเนี้ยคือสวนผสม มีทั้ง มะปรางมีขนุนมีชะอมอะไรเต็มหมด
ค่ะ
ยัดกันอยู่เต็มหมดเลย พอทุเรียนเริ่มโตก็เลยเอาพวกนั้นออก
ก็คือแบบว่าปลูกแซมปลูกเสริมกันมานะคะ
ใช่ ปลูกเป็นเหมือนรุ่นกันไว้แต่จะปลูกเสริมไว้ก่อนไงปลูกแซมไว้ประมาณปีหนึ่ง2 ปีแล้วถึงจะโค่นอย่างอื่นออก
ค่ะ ตอนนี้ ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ทุเรียนนะคะ
ตอนนี้มีทุเรียนอย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นไม่มีอย่างอื่นปนเลยแล้ว
ค่ะ ปีนี้เป็นผลผลิตปีที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
ก็จริงๆมันเป็น ถ้าไม่นับปีสอนมันก็เป็นปีที่2เอง
ค่ะ
เพราะปีแรกมันเป็นน้อยเป็นไม่เยอะต้นละ2 ลูก 3 ลูกอะไรอย่างเงี้ย
ที่สวนของลุงจุ๋มใช้ปุ๋ยชนิดไหนคะในการดูแลต้นทุเรียน
เคมีครับ
เคมีนะคะใช้สูตรอะไรคะ
มันจะมีก็คือบำรุงต้นตอนบำรุงต้นก็มี16 3ตัว 16แล้วก็
ค่ะ สูตรเสมอใช่ไหมคะ
สูตรเสมอ
16 3ตัวนะคะ
แล้วก็เป็นตอนนี้ใส่8 24อยู่
8 24
8 24 24
8 24 24
ใช่ตอนนี้
ดูแลบำรุงผลใช่ไหมคะช่วงนี้
ใช่ แล้วก็ปลายๆอาจจะเป็น15 5 25
ค่ะ
ใกล้ๆเก็บนะ
ถ้าอย่างต้นไหนที่แบบว่ามีสองรุ่นนี่ถือว่าดูแลยากไหมคะ
มันก็เราก็จะเน้นรุ่นที่เยอะ
ค่ะ
คือรุ่นนั้นมันเนี่ยอย่างเนี้ยต้นละ 4-5 ลูกเนี่ยอย่างเงี้ย มีไม่กี่ลูกแล้วก็ปล่อยมันเลยรุ่นนั้น
อย่างถ้าต้นไหนที่แบบว่ามีรุ่น
รุ่นลูกใหญ่เยอะ ก็ลูกเล็กก็จะไม่อยู่ไม่ได้
ค่ะเหมือนต้นนี้เนาะรุ่นใหญ่เขาจะเยอะนะคะลูกเล็กก็จะมีไม่เยอะนะคะ
ใช่ใช่
เนี่ยนะคะแบบต้นก็คือแบบสมบูรณ์มากเลยนะคะ ลุงจุ๋ม เสริมโคนประมาณอายุทุเรียนตอนกี่ปีนะคะ
เพิ่งเสริมเนี่ยเพิ่งเสริมได้ยังไม่ถึงปีเลย
อ๋อเพิ่งเสริมปีนี้
ใช่เพิ่งเสริมปีนี้แหละ หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตปีที่2แล้วถึงเสริม
ค่ะ
เพราะตอนนั้นมันเป็นเหมือนเป็นเราขุดหลุมไว้อะ
ก็คือดินดั้งเดิม
ดินดั้งเดิม
ได้ปรุงก่อนไหมคะ
ไม่ได้ปรุงอะไรเลยขุดปลูกเลยอ่ะ
ปลูกเลย แล้วก็พอทุเรียนโตก็เพิ่งจะมาเสริมโคนเขาให้สูงขึ้น
นี่แหละมาเสริมโคนปีที่6นี่เอง
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นหลุมอยู่รู้สึกว่าน้ำจะเหมือนน้ำจะขังก็เลยเอาลูกรังมาเสริมให้มัน ไม่ให้น้ำ มาขังที่โคน
ทุเรียนเขาจะชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะคะถ้าเป็น
แฉะ แต่ตรงนี้ไม่แฉะ
โคน ค่ะ
ดินที่สวนนี่ไม่แฉะ
ดินตรงนี้เป็นดินประเภทไหนคะ
ก็ มันเป็นก็ดินดำที่ร่วนซุยดีอ่ะ
ดินร่วนเนาะ
มันไม่ถึงกับเหนียว
ดินตรงนี้ก็ระบายน้ำได้ดีนะอย่างหน้าฝนก็ไม่มีขังใช่ไหมคะ
ไม่มีขังไม่มีขัง มันจะมีตรงโน้นข้างบ้านนะ
ค่ะ
แต่มันก็ ไม่นาน ก็ประมาณ2 ชั่วโมงก็จะหลังฝนหยุดมันก็จะแห้งเอง
ก็อยู่ที่บริการบริหารจัดการในแปลงเราด้วยนะคะ แปลงนี้ปลูกทั้งหมดกี่ต้นนะคะ
ก็อยู่ที่65ต้น
มีตายบ้างไหมคะตอนปลูกใหม่
มีตายอยู่ประมาณ4-5 ต้น
ๆค่ะ
เนี่ยที่ต้นเล็กอะแล้วเดี๋ยวลองถ่ายต้นเล็กคือมันไม่ทันกันแล้ว
ต้นเล็กก็คือเอามาปลูกแซม
ใช่ มันปลูกมาเป็น2 ปีแล้ว 2-3 ปีแล้วถึงมาตายไง
อ๋อ
มันไม่ใช่ตายตั้งแต่ตอนเล็ก
ค่ะ
มันก็เลยไม่ทันกันเนี่ยมีประมาณนั้นนะประมาณ5 ต้น
เนี่ยนะคะต้นเล็กนะคะ เห็นแล้วน่าชื่นชมนะคะแบบ ทุเรียนถือว่าแบบ โตสวยแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ตอนปลูกก็มีตายบ้างนะคะ บริหารจัดการแปลงได้เยี่ยมมากเลยนะคะแบบว่าหญ้านี่ก็คือไม่ได้ยาวเลยใช่ไหมคะ
ไม่ปล่อยให้ยาวเลย
ตัดบ่อยแค่ไหนคะลุงจุ๋ม
<laughs> น่าจะประมาณ เดือนละครั้ง
เดือนละ1 ครั้งเนาะ
ถ้าตอนนี้นะ
ช่วงนี้มีการแบบให้อาหารเสริมเขายังไงบ้างไหมคะสำหรับ ลูกทุเรียนที่กำลังออก
ก็
ช่วงนี้
ฉีดเนี่ยแหละจะฉีดไอ้พวกอาหารเสริมกับแคลเซียมโบรอนนี่เนี่ยทุก
ค่ะ
5 วัน 7 วัน 10 วันอยู่ในเกณฑ์นี้ แล้วแต่ช่วง แต่ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ยกะว่าจะแต่งรุ่นนี้อีกรอบก่อนถึงจะใส่
ปุ๋ยเป็นปุ๋ยทางดินใช่ไหมคะ
ใช่ปุ๋ยทางดิน
ปุ๋ยทางดินนี่ช่วงนี้เรา ต้องให้เป็นสูตรไหนคะ
ใส่8 24 24อยู่
อ๋ออย่างที่
นะ
ได้บอก
จริงๆใช้2ตัวเองที่เนี่ย
ค่ะ
2 3ตัว ไม่ได้พลิกแค่นั้นมากมายเลย
ดินก็จะเป็นดินดั้งเดิมนะคะตอนปลูกใหม่
ดินเดิมดินเดิม
แล้วก็เอาแบบลูกรังมาเสริมเติมตรงบริเวณโคนเนาะ
อาจจะเหมือนกันส่วนใหญ่จะเป็นพื้นนี้แหละ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีปนรุ่นแรกๆอยู่ ข้างบนยอด ต้นละไม่กี่ลูก
ที่ไม่ติดลูกก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันไม่ออกเลยอ่ะปีเนี้ย นี่ที่แขวนถุงอยู่เนี่ยประมาณ4ต้นมั้ง 4-5 ต้นเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ออกเลย
เป็นเพราะอะไรคะลุงจุ๋ม
มันออกมารุ่นหลังดอกรุ่นหลังแล้วมันก็ร่วงหมด มันเหมือนกระทบร้อนเยอะ แล้วก็คือน้ำเราจะให้เสมอทั้งแปลงไง
ค่ะ
มันเราไม่ได้ มีวาล์วจริงแต่ไม่ได้แยกน้ำให้ต้นที่มันออกดอก น้ำ ปริมาณเท่ากันแบบเดียวกันทั้งแปลง
ค่ะ
ให้ช่วงดอกมันอาจจะต้องการน้ำน้อยแต่มันก็เจอได้น้ำเยอะมันก็เลยหลุดร่วงหมด มันออกมาแต่ว่ามันไม่อยู่มันหลุดมันร่วง เหลือเหมือนไม่พอต้นเหลือต้นแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
แต่ก็ติดบ้างอยู่เนอะ
มีติดอยู่แต่มันเขาเรียก
ค่ะ
ไม่พอต้น จริงๆต้นขนาดนี้มันต้องมีสัก40อะไรเงี้ย
ยังปีที่แล้วเขาติดไหมคะต้นนี้
ติดปีที่แล้วก็ติดประมาณนั้นละ30กว่าลูก40ลูก
ต้นนี้ก็จะเป็น EP แรกที่เคยพามาดูที่เหมือนเขาออกดอกก่อนเพื่อนใช่ไหมคะต้นนี้
ใช่ใช่มี2ต้นเนี่ยแต่หลังบ้านอีกต้น
ค่ะการติดลูกต้นนี้ถือว่า
โอเคเลยติดอย่างเนี้ยคือยังต้องเอาออกอีกนิดนึง
โอเค ยังแต่งอีกใช่ไหมคะ
ใช่ มันยังมีเนี่ยไอ้อย่างที่เล็กกว่าเขาอะอย่างนั้นนะต้องเอาออก
ค่ะ แต่ส่วนมากแล้วเขาจะอยู่ บนยอดเยอะมากเลยเนาะลุงจุ๋ม
ใช่ใช่มันอยู่แต่ส่วนใหญ่จะติดบนยอดดีกว่าข้างล่าง
ค่ะ
เนี่ยกิ่งข้างล่างใหญ่ๆไม่มีเลย
ส่วนใหญ่ก็จะติดด้านบนนะคะ
ใช่ เรียนจะติดข้างบนดีกว่าข้างล่าง
ปีที่แล้วต้นนี้ดกไหมคะ
ปีที่แล้วก็ดก
ค่ะ
ต้นเนี้ยดกอย่างนี้เลย
ปีนี้ก็ดกเหมือนเดิมนะคะ
ก็ หลัก เฉียดเฉียด50เหมือนกัน
ค่ะ
ถือต้นขนาดนี้ถือว่า50ก็น่าจะดกพอ
เห็นแล้วชื่นใจนะคะทุเรียนงามมากๆ เนี่ยนะคะบริเวณสวนก็คือ เดินเล่นได้สบายเลยนะคะตอนเย็นๆนะคะ เดี๋ยวพามาดูโซนหลังบ้านนะคะ ก็จะเป็นต้นเดิมที่เราเคยพามาดูใน EP แรกเลยนะคะ
เนี่ยต้นนี้รุ่นเดียว
ค่ะ
ทั้งต้น
ต้นนี้ลูก ยังดกเลยนะคะ รุ่นเดียวกันหมดใช่ไหมคะลุงจุ๋ม
รุ่นเดียวกันหมดทั้งรุ่นนะทั้งต้น
มีอยู่แค่รุ่นเดียวนะคะต้นนี้แบบนี้แบบดูแลง่ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้ดูแลง่ายแบบนี้
อันนี้จะแต่งอีกรอบไหมคะหรือว่าไม่แต่งแล้ว
มีอีกมีต้องแต่งอีกรอบหนึ่ง
อย่างถ้าทุเรียนที่โตรุ่นไซส์นี้เราต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ต้องให้ปุ๋ย ให้เยอะๆเพราะตอนนี้ต้องการปุ๋ยอย่างเดียวปุ๋ยยา
ค่ะ
มันก็ยังมีพวกหนอนนั่นแหละกวน ขั้วกวนหนาม
เป็นหมอนทองทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่หนอนทองครับ
พันหมอนทองนะคะจะบอกว่าทุเรียนปราจีนนี่สุดยอดความอร่อยแล้วนะคะ ปีนี้เราจะได้กินหรือเปล่า <laughs> คิดว่าราคาน่าจะ สูงมากเลยนะคะของปราจีนคือราคาดีทุกปีอยู่แล้วเนาะ
วันนี้เบอร์กล่อง200กว่านะที่
ค่ะ
ดูตามในเนี้ยนะ ที่เขาเทียบ
อย่างต้นนี้ก็จะเป็นรุ่นเล็กลงมานะคะเนี่ยนะคะโตขนาดนี้ยังร่วงอยู่เลยเนาะ ต้นนี้ก็จะมีรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กนะคะ
<laughs> รุ่นใหญ่กับรุ่นเล็ก
โตแล้วยังร่วงได้นะคะเนี่ยค่ะ ใครบอกว่าทุเรียนทำง่าย <laughs> ทุเรียนก็ถือว่าเป็นพืชที่ ค่อนข้าง ละเอียดเนาะลุงจุ๋มเนาะการดูแลเอาใจใส่
ใช่ใช่ ต้องเป๊ะมากทุเรียนนี่
ค่ะ
กว่าอย่างอื่น ถ้าเทียบกับ ไม้ผลด้วยกันนี่ทุเรียนโอ้โห ยากมาก
อย่างต้นโตๆแบบนี้ยังสามารถตายได้อยู่ใช่ไหม
ตายได้
ตายได้เนาะ
โตขนาดไหนก็ตาย
ค่ะ
ถ้าเชื้อโรคเข้านะ
เชื้อราต่างๆนะคะแมลงเจาะกินต้นอะไรอย่างนี้ก็อาจจะทำให้เขาตายได้นะคะ
ใช่ใช่ หนอนควันต้นเชื้อราเข้ารากเข้าต้นเนี่ยมีสิทธิ์ตายได้ตลอดเวลา
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าใหญ่แล้วไม่ตายใหญ่แล้วตายได้
ยามเย็นนะคะแบบมาเดินดูเนาะ ผลผลิตนะคะกำลังออกนะคะช่วงนี้ ด้านหน้าก็กำลังปลูกเพิ่มใช่ไหมคะลุงจุ๋ม
ใช่อันนั้นอายุ2 ปี
2 ปีนะคะ
เพิ่มมาอีก30กว่าต้นแล้วแกเนี่ยขึ้นหลักร้อย
ค่ะ อันนี้ปลูกพร้อมกันเลยนะคะอายุเท่ากัน
อันนี้เท่ากันหมด
ค่ะก็จะมีบางต้นที่ตายไปนะคะ ก็วันนี้นะคะพีทพามาอัปเดตนะคะทุเรียนที่สวนลุงจุ๋มให้ชมกันนะคะก่อนหน้านี้ก็มีถ่ายไปนะคะช่วง เดือนไหนเนาะจำไม่ค่อยได้ มี EP 1 EP นะคะ ที่เคยถ่ายก่อนหน้านี้ไปเนาะก็ตอนนั้นเริ่มติดดอก
ใช่ตอนนั้นช่วงดอก
ใช่ค่ะ วันนี้มาอัปเดต
รู้สึกจะยังไม่บานเลยมั้งตอนนั้น
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นเขาเรียกว่าดอกอะไรนะ ดอกตุมๆอ่ะ
มะเขือพวง
ช่วงดอก
น่าจะใช่ก่อนดอกบาน
ก่อนดอกบานระยะ น่าจะเป็นมะเขือพวงเนาะ ตอนนี้ก็นี่นะคะ ก็จะมี2รุ่นด้วยกันนะคะรุ่นเล็กก็จะประมาณนี้อายุประมาณ 35 วันรุ่นใหญ่ก็60
35 วัน 60 วัน
วัน อยู่ประมาณนี้นะคะ มีอยู่2รุ่นนะคะ ก็ ผลผลิต ถือว่าพอใจไหมคะลุงจุ๋มที่เห็นในขณะ
ก็ตอนนี้ยังเป็นที่พอใจอยู่
ค่ะ
ถ้ายังไม่ วิกฤตไปกว่านี้
แต่เราต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะว่าเขาจะร่วง
ใช่ใช่โอ้ยังมีเวลาลุ้นอีกนาน
จะหล่นอยู่หรือเปล่า
อีกเยอะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่า ช่วงเขาโตเราก็ต้องระวังเรื่องลมเรื่องฝนอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่เนี่ย ฟังดูกรมอุตุว่าพายุจะเข้า 2-3 วันเนี่ยยังหวั่นๆอยู่
ค่ะ ตอนปลูกแรกๆเลยเนี่ย
ตอนนั้นปลูกลึก ตอนนั้นปลูกมิดตุ้มเลยไม่ได้ปลูกเหมือนสมัยนี้ที่ว่าเขาปลูกครึ่งๆแล้วเอาดินมาโปะ
ค่ะ
เอาดินดึงดินมาโปะอีก
กบหน้าดินคือกบด้านบนถุง
เสมอดินเลยเสมอพื้นเลยก็ถือว่าฝังมิดเลยว่ายังไง
เสมอเลย ฝังมิดเลยนะคะวิธีการปลูกแรกเริ่ม
มิดถุงเลย ตอนนั้นน่ะ
ค่ะ ปลูกแบบดั้งเดิมเลยนะคะ
<laughs> ตอนนั้นไม่ได้คิดไม่ได้มีอย่างนี้
แต่เขาก็โตดีมากเลยนะคะ
โตถือว่าโต
แข็งแรงนะคะ เนี่ยค่ะด้านบนก็จะเป็น ลูกรังนะคะมาเติมเพราะว่า
โคนเป็นหลุม
โคนเป็นหลุมเริ่มเป็นหลุมน้ำเขาก็จะสามารถขังได้ใช่ไหมคะ
ก็ตอนนั้นขุดให้เป็นหลุมว่าไงเพราะว่าเราลดใช้สายยางลด
ค่ะ
เพื่อไม่ให้น้ำมันหนีจากต้นไง
ตอนนี้ก็ใช้ระบบสปริงเกอร์
ตอนนี้เราปริงเกอร์แล้วมันก็ต้องไม่ต้องอันนี้แล้วไม่ต้องให้น้ำแข็ง
ให้น้ำช่วง เช้าหรือว่าเย็นคะเช้า1
เช้า
ชั่วโมงใช่ไหมคะ
1 ชั่วโมงต่อต้น
ค่ะ ก็คือเล็กใหญ่ก็ให้เหมือนกันเลยนะคะ
เหมือนกันเลยเพราะว่าวาล์วบังคับไปที่เดียว
วาล์วเดียวกันนะคะ
วาล์วเดียวกัน
ก็วันนี้มาอัปเดตสวนลุงจุ๋มให้ชมกันนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากมาเยี่ยมมาชมนะคะ สามารถเข้ามาได้ไหมคะ
ได้ ว่าลองมาได้
สวนอยู่ตำบลอะไรนะคะลุงจุ๋ม
ตำบลโคกไม้ลาย
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดปราจีนบุรีค่ะลุงจุ๋มฝากเบอร์โทรไว้หน่อยค่ะ
ปราจีนบุรี 0813771236
ก็ใครอยากเข้ามาเยี่ยมชมก็โทรนัดล่วงหน้ากับลุงจุ๋มได้เลยนะคะ
ต้องนัดก่อนนะ
ค่ะ
เพราะบางทีก็ วิ่งรดน้ำอยู่แถวๆนี้แหละสวนใกล้ๆกันนี่แหละ
ค่ะ ก็ไว้เดี๋ยวพี่จะขอมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะลุงจุ๋ม
ได้เลย
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณลุงจุ๋มมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ